ตอนนี้เราเข้าเมืองเขตเมืองโพนทอง ก็ดูสถานะแล้วคล้ายๆตำบลแห่งหนึ่งของทองสีทองสีเนี่ยอะไรเป็นแม่น้ำป่ะทองที่อะไรเนี่ย แม่น้ำ
ไม่แม่น้ำครับ
แม่น้ำ
ลำนี้แหละครับ
แม่น้ำทองที่ อ่านตัวเราไม่ออกข้างหน้าน่าจะเป็นนี่
ห้วยที่ห้วยดี
ห้วยดีเหรอ โอเคเราทองที่เฉยเลย ห้วยดีนะ <laughs> ต้องมาเรียนภาษาลาวเพิ่มแล้วกันเนี่ย จริงด้วย โอ้เห็นภูเขานี่ตั้งแต่ที่ไกลเลย นั่งรถแท็กซี่จาก ช่องเม็กมาปากเซ
400,000
400 บาทไทยกลับ400 บาทไทยรวมเป็น800ถ้าฝั่งนี้เรียก400,000 400,000นั่งรถทีนี่เป็นเสียเลยใครอยากเป็นเสียให้มาเลยเอา เป็นเสียเนี่ย ตัวนี้สมัยก่อนควายเยอะควายไทยหมดแล้วเหลือแต่ควายลาวแล้วต่อไปนี้ บรรยากาศเหมือนบ้านนอกไทย กำลังจะเข้าอัตตปืออีก100 กิโลถึงอัตตปือ เนี่ยควายเยอะไงใกล้ๆกับอัตตปือแล้วขี้ควายเยอะ